ก็สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง arttypatoX ในวันนี้ผมจะมาเล่นแมปชื่อว่า Godzilla ให้ดูนะครับ ซึ่งผมจะต้องจัดการเจ้าไททานุส Godzilla นะครับ มานี่ดิมานี่ดิ เอ้ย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 อย่าเออ เอ้ยเอ้ยเอาเลือดติดลบสิบ อ่ะ อ้าว อ้าว โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนผมเล่นโหมดอื่นกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ นี้ก็จะเป็นโหมด Team Battle นะครับผม และผมเข้ามาแล้ว อู้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว สองโมง อุ้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ผมเล่นเป็นตัวมินิเนียนนะครับเย้ฝั่งผมเป็นก็มีมีโอ้ เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยมูโต อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะคุณคนเดิม คนเดิมมาทำกับผม อืม มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย no มันระเบิดผม คำราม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 เอ้ยไม่ทำมันเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอก นี่กันทันไอ้เหี้ยกันทันกันทันกันทัน กันทันกันทัน เข้ามาดิ เข้ามาดิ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 ออกา เอ้ยอย่าแพ้ดิก็ซิล่าเอ้ย เข้ามาดิเข้ามานะเข้ามาดิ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  อืมมาดิ ผมไม่ค่อยเก่งหรอกครับผมเพิ่งเล่นได้สามสี่วันเอง เอาปะล่ะเอาปะล่ะว้าวโอ๊ย ช่วยด้วยเออมันหันกู มันหันผม วีโน่ หนีก่อนนะผมมีวี คนดูติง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  เกลียดชีวิต กูเกลียดชีวิตตัวเองไอ้ควายตู กิตูเมนตัดไป โอ้ยผมไม่ตัดดีกว่าโอ้ยไก่แก่ด้วยเออมึงดูกูด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โห อ้าว แก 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 แกเกนแกเกนวินอ่ะ ผมก็เข้าแมปใหม่ละ แต่ตอนนี้ผมจะไม่เล่นแมปนั้นละ คือเป็นเกมของเขาก็ไม่รู้ นี่ เออเออเฮ้ย อย่าอย่าอุ้ยเอ้ยฆ่าเฟดดี้เหรอ เฟดดี้ จะตายแน่จะตายแน่แน่โอ้ยเฟดดี้ฮ่องกง อืม อือ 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 อย่าเฟดดี้ อย่าเราคือพวกเดียวกัน อย่าเฟดดี้ อือ โอ้มันต่อยผม อ้าว จี เอ้ย เฟดดี้หนีไปแล้วอ่ะ ลงมาดี ลงมาสิกูขึ้นมาเอง อ่ากูขึ้นไปปล่อยอะตอม หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ย เพื่อนช่วยก่อน อืมเอาเลย โอ้ยจับ เลย โอ้ย ไปละเอาไม่สู้เขา เฮ้ย ย่องเบา ผู้ย่องเบา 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 โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยด้วย มันมาเล่นตู ตู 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 no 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 เออ no โอเคไม่เป็นไร สาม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 เจอ เจอ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ย oh no โอ้แรงว่ะ แรงจริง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  จะสู้กับมันเลยไม่สู้ละ อย่าอย่า no no ใจเย็นครับ เชี่ย สัตว์ สัตว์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  อืม หนีแล้วเว้ยกูอยู่แล้ว เพื่อนเชียเชียเชีย ผมสู้ไม่ได้เลยเหรอหนุ่ย ผมต้องตัดไปตอน ไม่ต้องตัด พูดอีกแล้วไปเลยอะไรเนี่ย เอ้ยรอกูด้วยกูเหนื่อยเว้ย กูเข้าจากด้านหลังแล้วกูปล่อยอะตอมไงแล้วกูปล่อยอะตอมไงแล้วกูเข้าไปเลยไงเชียเชียเชีย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ สัตว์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  โย่ คุณอย่าบอกนะว่า
มา กัดไปแล้วเหรอ
โอ้ my god no ผมจะเล่นอันนี้ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันอันนี้อันนี้ผมจะเล่นอันนี้ ไปละ
แดงเปล่า
เข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้ คืออะไรนี่ Oh shit อืม อืม เอาละ เฮ้ยต้องเข้าเล่นไหม รอบนี้เป็นตาสุดท้ายผมจะไม่เล่นแล้วผมจะเลิกอัดคลิป เอ้ยโพเทคไคจู ผมตัดไปตอนมา อ่าโอเคน่าจะมาแล้วแหละ
ไม่มา